ตองเป็นหนุ่มอัธยาศัยดี มีเพื่อนฝูงมากมาย ทุกวันหลังเลิกเรียน เขามักจะมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านเสมอ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของพวกเขาสร้างสีสันให้กับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน วันหนึ่ง เพื่อนสนิทของตอง เริ่มชักชวนให้เขาลองอะไรบางอย่าง ที่อ้างว่าจะช่วยให้เล่นเกมได้ดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และมีความสุขมากกว่าเดิม ตองเริ่มเห็นเพื่อนสนิทมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป แต่ก็ยังไม่ได้สงสัยอะไรมากนัก แรงกดดันจากเพื่อนสนิทเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คำชวนลองหน่อยน่า ไม่เป็นไรหรอก เริ่มเป็นคำพูดติดหู ตองเริ่มรู้สึกอึดอัดและสับสน แต่ก็ไม่อยากขัดใจเพื่อนที่คบกันมานาน ในที่สุดตองก็พลาดท่า เขาได้ลองใช้สารเสพติดตามคำชวนของเพื่อน ชีวิตของตองเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงเรื่อยๆ เขาไม่สนใจการเรียน ไม่ดูแลตัวเอง สุขภาพทรุดโทรม และเริ่มถอนตัวออกจากสังคมปกติ สารเสพติดพรากทุกอย่างไปจากตอง เขาไม่มีใครเหลือ ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด ไม่เหลือแม้กระทั่งความเป็นตัวเอง ตองรู้สึกโดดเดี่ยว และอยากจะหลุดพ้นจากวังวนอันมืดมิดนี้ แต่โชคยังดี ตองตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากครอบครัว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาเข้ารับการบำบัด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากบทเรียนอันแสนเจ็บปวดทำให้ตองรู้ว่า สารเสพติดไม่เคยให้อะไร นอกจากความว่างเปล่า และความพินาศจงจำไว้ว่า อย่าได้ลอง ไม่ว่าใครจะชวน ไม่ว่าใครจะให้ เพราะผลสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดคือตัวเราเองและครอบครัวที่รักเราเสมอ